<laughs> หว่านรอฝนเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนก็ ตกชุกอยู่ครับผม ให้เขา สักหน่อยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับผม กัน ด้วยดีตลอดมาครับผมสวัสดีครับ ละมุดเราก็ ลูกเริ่มโตแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยให้เขาสักหน่อยครับผม ปีนี้ได้กินละมุดแน่นอนเนาะเริ่มติดลูกให้แล้วนี่ครับผมเนาะเดี๋ยวจะต้อง มาหว่านปุ๋ยบำรุงเขาหน่อยครับผม ครับผมมะนาวเรามาหว่านมะนาว หว่านอะไรเรียบร้อยครับผมเนาะ มองเห็นไหมเนาะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ครับผมมะนาวเรามาหว่านมะนาว หว่านอะไรเรียบร้อยครับผมเนาะ <laughs> ต้นสองต้น ต้นน้อยต้นหนึ่งนะครับผม <laughs> หว่านรอฝนเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนก็ ตกชุกอยู่ครับผม อ้าวนะครับผม นี่ก็ขนุน มองเห็นไหมเนาะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยให้เขาบำรุงต้นบำรุง ผลนะครับผมเนาะ นะครับผมก็เริ่ม ติดลูกให้แล้วนะครับผมปกนี้เลยครับผม <laughs> ง่ายๆครับผมเนาะก็ไม่ต้องอะไรครับผมเดี๋ยวก็รอฝนตกมานะครับผมเนาะ ฝั่งนู้นก็หว่านเรียบร้อยแล้ว บำรุงขนุน นะครับผมเนาะ มะละกอ นี่หว่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะมะละกอก็ มองเห็นไหมเนาะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ก็บำรุงเขาหน่อย ก็หว่านรอฝนครับผมครับผมบำรุง บำรุงเขาหน่อยครับผม นี่นะครับผมเนาะ หว่านรอบๆ <laughs> ต้นสองต้น ต้นน้อยต้นหนึ่งนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบ แค่นี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้ละมุดเราก็ ลูกเริ่มโตแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยให้เขาสักหน่อยครับผม ปีนี้ได้กินละมุดแน่นอน บำรุงขนุนนะครับผมเนาะ มะละกอ นี่หว่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะมะละกอก็ ฝนตกมาแล้วนะครับผมเนาะฝนตกแล้วครับผมเดี๋ยวจะหว่านปุ๋ย ให้บำรุงเขาหน่อยครับผม เริ่มติดลูกไม้ อีกรอบหนึ่งแล้วครับผมเดี๋ยวก็จะ หว่านปุ๋ยบำรุงเขาหน่อยนะครับผมขนุนนะครับผมเนาะ ปกนี้เลยครับผม <laughs> ง่ายๆครับผมเนาะก็ไม่ต้องอะไรครับผมเดี๋ยวก็รอฝนตกมานะครับผมเนาะ ฝั่งนู้นก็หว่านเรียบร้อยแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบ แค่นี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แล้วครับผม อ่าหว่านปุ๋ยให้เขาสักหน่อยครับผมเนาะ ก็หว่านรอบกกนี่เลยครับผมกกนี่เลยครับผม <laughs> ง่ายๆครับผมเนาะก็ไม่ต้องอะไรครับผมเดี๋ยวก็รอฝนตกมานะครับผมเนาะ ฝั่งนู้นก็หว่านเรียบร้อยแล้วลูกกำลัง งามเลยครับผมเนาะ มะนาวนะครับผมมะนาวก็ อ่าลูก <laughs> หว่านรอฝนเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนก็ ตกชุกอยู่ครับผม เนาะสองต้นนี้โอ้โห ออกลูกให้ทั้งปีนะครับเนาะแต่ต้องบำรุงเขานิดนึงครับผมเนาะช่วงนี้ต้องบำรุงนิดนึงนะครับผม แล้วครับผม อ่าหว่านปุ๋ยให้เขาสักหน่อยครับผมเนาะ ก็หว่านรอบกกนี่แหละครับผม บำรุงขนุน นะครับผมเนาะ มะละกอ นี่หว่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะมะละกอก็ ให้เขา สักหน่อยครับผมเพราะว่าช่วงนี้จะมาหว่านปุ๋ย ให้ ละมุดหน่อยนะครับผมเนาะละมุด กับขนุนนะครับผม จะมาหว่านปุ๋ย ให้ละมุดหน่อยนะครับผมเนาะละมุด กับขนุนนะครับผมอ้าวนะครับผม นี่ก็ขนุน สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ มาอยู่ที่สวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ได้ฝนมาครับผมเนาะ เดี๋ยวก็ โตแล้วครับผม ติดลูกแล้วครับผมเนาะติดลูก ครับผมบำรุง บำรุงเขาหน่อยครับผม นี่นะครับผมเนาะ หว่านรอบๆก เห็นไหมครับผม นะครับผมก็เริ่ม ติดลูกให้แล้วนะครับผม <laughs> ให้ลูกเขาโตนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ได้ฝน เริ่มติดลูกมาแล้ว <laughs> ต้นสองต้น ต้นน้อยต้นหนึ่งนะครับผม นี่เริ่มนะครับเนาะ ติดลูก ให้แล้วครับผมปีนี้ เดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยให้เขา ละมุดเราก็ ลูกเริ่มโตแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยให้เขาสักหน่อยครับผม ปีนี้ได้กินละมุดแน่นอนเนาะ รอบกกรอบกกไปนะครับเนาะก็ มองเห็นไหมเนาะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ก็สองต้นนี้โอ้โห ออกลูกให้ทั้งปีนะครับเนาะแต่ต้องบำรุงเขานิดนึงครับผมเนาะช่วงนี้ต้องบำรุงนิดนึงนะครับผม เนาะเริ่มติดลูกให้แล้วนี่ครับผมเนาะเดี๋ยวจะต้อง มาหว่านปุ๋ยบำรุงเขาหน่อยครับผม กัน ด้วยดีตลอดมาครับผมสวัสดีครับแล้วนะครับผมเนาะ พักต้นไป น่าจะประมาณสองเดือนกว่านะครับผมเนาะครับผมบำรุง บำรุงเขาหน่อยครับผม นี่นะครับผมเนาะ หว่านรอบๆ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบ แค่นี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะสองต้นนี้โอ้โห ออกลูกให้ทั้งปีนะครับเนาะแต่ต้องบำรุงเขานิดนึงครับผมเนาะช่วงนี้ต้องบำรุงนิดนึงนะครับผม มองเห็นไหมเนาะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ก็แล้วนะครับผมเนาะ พักต้นไป น่าจะประมาณสองเดือนกว่านะครับผมเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบ แค่นี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็เริ่ม ติดลูกให้แล้วนะครับผม มองเห็นไหมเนาะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ มองเห็นไหมเนาะครับผมเนาะ